I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright.
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวนะ มีอีกไหมไอ้งามไส้ น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว เดี๋ยวกูมา นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
Run.
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ หอมฉุย อย่าดีกว่าไอ้น้อง อ้าว เฮ้ย ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูเดี๋ยวนี้นะ นักเลงเหรอ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we
Yeah.
be.
All day and all night, we stay up, it felt so right.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น